อีกนิดเดียวป้าสมรก็จะชวดเงินดิจิทัล หมื่น บาทไปฟรีๆแล้ว แกนั่งจ้องหน้าจอแอปทางรัฐเหงื่อแตกพลั่กมือสั่นเทา วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียน แต่กดกี่ทีระบบก็ขึ้นว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ลูกหลานก็ออกไปทำงานกันหมด แกกลัวไม่ได้สิทธิ์เหมือนเพื่อนบ้านจนแทบจะร้องไห้ ด้วยความร้อนใจป้าสมรรีบกรอกข้อมูลใหม่อีกรอบตามข่าวลือที่ได้ยินมาผิดๆ ทั้งพยายามใส่รหัสยืนยันซ้ำๆ ทั้งถ่ายรูปในที่มืด ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งเหยิงไปกันใหญ่ แกสิ้นหวังจนแทบจะปามือถือทิ้ง ทันใดนั้นหลานชายตัวแสบกลับมาเห็นสภาพป้าพอดี เลยคว้ามือถือไปดูแล้วร้องลั่นว่า โอ๊ยป้า ที่เขาเข้าใจผิดกันเยอะคือตรงนี้ ปรากฏว่าป้าสมรไปพยายามยืนยันตัวตนซ้ำซ้อนในขั้นตอนที่ไม่จำเป็นจนระบบล็อก หลานชายแค่ช่วยเคลียร์แอป แล้วให้ป้าสแกนหน้าใหม่ชัดๆ ที่เดียวในที่สว่าง ไม่ถึงนาที หน้าจอเด้งขึ้น ลงทะเบียนสำเร็จ สีเขียวสดใส ป้าสมรกรี๊ดลั่นบ้านด้วยความโล่งอก กอดหลานชายแน่น เกือบไปแล้วจริงๆ แค่รู้จุดเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่พลาด ก็ผ่านฉลุยได้ง่ายๆ แบบนี้เอง